มาต่อกันคู่ที่สามรองคู่เอกในรายการครับของศึก มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ที่เวทีมวยห้องส่งช่องเจ็ดสี นะครับ แสวลิศเบนซ์พระรามสองครับแสนเอกหนุ่มมังกะดีครับซุปเปอร์เล็กมวยไทยเกียรติหมู่เก้านะฮะลูกชัยขุนเข่าเขย่าขวดครับพี่แสนชัยจิระเกียงไกรนี่ก็ผมก็เคยเอามาเดินสายตอนสามสิบโลนะ แสนเอกนะครับเกียรติหมู่เก้านะครับแสนเอกนะครับสิทธิโสภานั่นเองนามเดิมคนบุรีรัมย์ครับซ้อมสอประสบโชคที่บุรีรัมย์นะครับอายุยี่สิบเอ็ด นะครับปล่อยปล่อยหกสิบเอ็ดสูงร้อยเจ็ดสิบชกมาประมาณร้อยกว่าไฟโอ้โหเตะตั้งขวางคานะครับเจ้าเทน นะครับฝีมือสมอง ไอ คิว มวยนี่ดีครับแต่แรงปลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเจอกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับคนสตูลซ้อมเกียรติเพชรนะครับอายุยี่สิบสองปล่อยปล่อยหกสิบสามสูงร้อยเจ็ดสิบชกกว่าร้อยกว่าไฟแล้วครับส่วนตัวคู่นี้ครับผมชอบการปะทะเบอร์มวยกระดูกการผ่านเบอร์มวยของแสนวลิตเบนซ์พระรามสองหน้าเสือ